แหมทำเอาทะเลปราณบุรีหวานเป็นน้ำตาลหยดไปเลยละค่ะ ก็เพราะคู่สุดสวีทหนุ่มเฟิร์สเอกพงศ์กับสาวหยาดทิพย์ราชปาลในละครดวงตาในดวงใจ นอกจากจะกอดกันจูจุ๊บทำซึ้งกันริมทะเลแล้ว ยังขอเบิ้ลกับฉากร้องเพลงคู่สบตากันหวานฉ่ำงานนี้ค่ายควิสแอนด์เควสเขาขอขนกองถ่าย ไปเก็บฉากสวีทสวีทและฉากกุ๊กกิ๊กกันริมทะเลเพียบเลยค่ะ รวมทั้งฉากงานเลี้ยงใหญ่ฉากนี้ด้วย โดยเฉพาะเหล่ากอขอคอ เอ้ย แก๊งกองเชียร์เหล่าเพื่อนซี้ตัวแสบชมรมศิลป์อีสาน ทั้งสาวมะปราง กล้วยส้ม ยีนนนออส รวมทั้งคุณครูสุดแนวพี่มอริสเค ที่มารวมตัวเจอกันแบบครบทีม ก็เป็นทั้งอำทั้งแซวกันกระจายค่ะ จนหนุ่มเฟิร์สกับสาวหยาดถึงกับเขินจริงได้เลยนะคะเนี่ย
ก็
ร้องเพลงเก่งกันมาก
ผ่านไปได้ด้วยดีนะครับ
ดีไหมคะ เล็กๆน้อยๆก็ยอมกันไป
เต็มที่เลยน้องๆ
เขินค่ะ
อันงานนี้เนี่ยขอบอกว่าน้องสาวผมเนี่ยเขินมากครับน้องหยาดเขินมากเขินอะไรอะน้องไหนบอกสิ
ไม่ค่อยไม่ค่อยร้องเพลงออกสื่อ คือพวกเราเนี่ยที่ทำทุกอย่างเรามีอยู่ในบทเราถึงทำ แต่พวกนี้เนี่ยนะคะ
คือไม่มีในบทคิดเอง
อ๋อเราก็อยากให้อยากให้ละครดูมีสีสันนิดนึง ดูกันเป็นหมู่มวลใช่แล้ว
พบกับพวกเรานะครับในละครเรื่องดวงตาในดวงใจครับ